สวัสดีนะคะทุกคน วันนี้จะพาทุกคนไปขับรถโกคาร์ทที่ชิบูย่ากันค่ะ จริงๆวันนี้เป็นวันที่ตื่นเต้นมากๆ เมื่อเช้าก็เลยแค่ไปนั่งกินข้าวก็คือข้าวเมื่อเช้า มันถูกมากมันประมาณ สองร้อยเจ็ดสิบ บาทไทยเราก็เลยมีความรู้สึกว่า ชอบแต่ว่าเมื่อเช้าลืมหยิบกล้องไปไงเดี๋ยวจะเอารูปแปะชุบ จะนั่งรถไฟไปที่ชิบูย่ากันนะคะ ไปติดตามกันได้ขับโกคาร์ทโอเค บ๊ายบาย see you ตอนนี้เราก็ถึงย่านชิบูย่าเรียบร้อยแล้วนะคะ คนเยอะมากแบบมาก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  แล้วเมื่อกี้คือหลับบนรถไฟด้วย ไม่ไหวง่วงนอนกินอิ่มแล้วก็ง่วงนอน
Are you ready?
Thank you for watching. Bye bye.